โอ
ผักเลยอ่ะ
้
อืม อืมคือตัวปลาไหลเขาก็ฉ่ำอยู่แล้วนะพอมาเจอแบบเนยเข้าไปด้วยอ่ะ
ว้า ว
อืม
ありがとうございます
อืมอะไรตักข้าวด้วยข้าวด้วย อื
ขอบคุณฮะโอ้ยน่ากินมาก้
ม แม่เอ้ยแม่เอ ย
หอมมากอะพี่
โอ้หอมจริง
หอมมากอะ
อืมอืม
อืม
ตาหวานเชียว อืม
วิญญาณหลุดออกจากร่าง
เหลวเหลวเหลวนี่เหลว ใครก็เคยกินปลาไหลเนี่ยบางร้านอ่ะเขาจะย่างมาแบบมันจะมีความนิ่มกว่าเนี้ยร้านนี้เหมือนมันเป็นชิ้นเป็นอันอะปลาไหลเขาเนื้อแน่น
อืม ใช่ใช่ใช่
เนื้อปลาไหลเขาไม่เละเนี่ยริ้วริ้วชิ้นชิ้น เนื้อเนื้ออ่ะ เออเออ
อร่อยอ่ะ
อืม โอ้ดีใจนะเนี่ยพาแขกรับเชิญมาแล้วแบบแขกรับเชิญดีใจแฮป happy ขนาดนี้